พร้อมไหมจ้า พร้อมเนาะเราจะเริ่มทำการแข่งขันเลยนะคะ
พร้อม รอสัญญาณจากกรรมการครับ
5 4 3 2 1 เริ่มค่ะ
มา
สองคนค่ะสองคนค่ะ
สองคนครับสองคน
สองคนค่ะ
สองคนครับ
ใส่เร็วๆจ้า
ใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือนะคะใส่ถุงมือนะคะ
ใส่ถุงมือครับใส่ถุงมือ
บอกค่ะบอกค่ะ ขัดบอกก็ได้กันอย่ามองเลยจ้ามองเลย ไป แล้วค่ะ
สีชมพูมาแล้วสีชมพูสีชมพูมาแล้วชมพูชมพูสีฟ้าสีฟ้า
กลับมาค่ะกลับมาค่ะ
สีฟ้ากินแบบใจเย็นอยู่นะครับ
กลับมาค่ะ แบมือนะคะอีกสี่คนค่ะสี่คน
เราไม่รีบ เอามาเลยครับกินให้เสร็จก่อนเลย
สี่คนจะเปล่าสี่คนมาไหมจ้า
ต่อก็ได้ต่อก็ได้
กินได้พูดเดียว ไปเจ้าผู้หนึ่งผู้ที่สอง
มา
เจ้าเถาสั่งกินน้ำก็ได้
เดี๋ยวไม่ทันสีฟ้านะครับมาเลยมาเลยมาเลย
อีกสองคน
ถุงมือไม่ต้องใส่แล้วครับ ตอนนี้สี่คนครับช่วยกันกิน
อีกสองคน อีกสองคนค่ะ
ช่วยกันกินช่วยกันกิน
ไปกินซื้อๆได้จ้าไปค่ะ
มา มามา
ไปกินเฉยๆค่ะสี่คนค่ะไปเร็วโอ๊ย
เรื่องกินเรื่องกินขอให้บอกมามามา มา
ไปแล้วพอดี
สีฟ้าว่าไงสีฟ้าว่าไง สีชมพู
มาค่ะแม่เก็บต่อไปเร็วๆมาร้อนเร็วๆมาค่ะ
สีชมพู สีชมพูครับ มันไม่ใช่ลิงนะครับตอนนี้
อาจารย์ทอมคะอาจารย์ทอมเลือกไปก่อนนะคะ
ไม่ใช่ลิงนะกินแล้ว
อาจารย์ทอมเลือกนะคะอาจารย์จะลงกินขวดไหนคะ แต่ว่าถ้ามันแพ้เราจะไปกินขวดตรงนั้นก็ได้นะคะนี่ค่ะ
สี่คนสี่คน
สามคนสามคนค่ะ
ช่วยกันกินช่วยกันกิน
กินได้กินได้จ้า แต่ว่าเปียกก็ต้องกินมาได้กันเลย
ฟั งสีฟ้าฝั่งสีฟ้ากินแบบนิ่งๆ ไปเรื่อยๆแต่สีชมพู กินแบบเหมือนไม่ได้กินข้าวมา2 วัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจ้า สามคนค่ะสามคนค่ะ
สามคนกินน้ำอัดลมครับ
เอาค่ะเลือกเลยค่ะ
ช่วยกันครับช่วยกัน ช่วยกันถอดแมสด้วยนะครับ ถอดแมสด้วยไม่ชอบสีฟ้าสีฟ้ากินแบบใจเย็นมากเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับใครหนูจะกินไปเรื่อยๆ
เอาค่ะ อาจารย์ทอมคะอาจารย์ทอมอย่าทำหกนะคะกินไปนะคะ
อันนี้ฟาวไหมฟาวไหมไม่ฟาวใช่ไหม
ไม่มาค่ะถือว่าเป็นการเอา
อยู่ที่ทักษะนะครับอยู่ที่ทักษะแต่ละคนนะครับ เอา แม่ เออเลย สีฟ้านี่เหมือนทำโฆษณาแต่สีชมพูนี่ รู้สึกว่ามั่วแล้วตอนนี้ครับ
ได้แล้วจ้า
ครับ สีฟ้าเขากินแบบนางเอกมิวสิกพระเอกมิวสิก
สี่คนค่ะกระโดดเชือกค่ะสี่คนค่ะ
ไม่ครับไม่
สี่คน สี่คนกระโดดเชือกค่ะ
รู้สึกว่าสีชมพูจะเอ๋อแล้วตอนนี้
มาไปจ้าสี่คน
สีชมพูเริ่มเอ๋อแล้ว เร็วกว่าสีฟ้าแต่ช้ากว่าสีฟ้า
แก จับเชือกสองคนโดดสองคน เอาเด้อค่ะ นับ10เด้อนับ10เด้อ
10 ครั้ง10 ครั้ง
ยับออกมาอีกจ้ายับออกมาอีก
ไม่ ดึงยาวๆเลยไอ้เว้ยดึงยาวๆเลยดึงยาวๆเลย เอาไหมครับเริ่มไหมเริ่มไหมต้องพร้อมกัน
ให้สัญญาณกันจ้า
เอาแล้วนะ เอาไหมเอาไหมต้องพร้อมกันดึงเชือกยาวๆดึงเชือกยาวๆ ครับปล่อยเชือกยาวๆ ดูเหมือนเกมนี้จะง่ายนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ครับ
เปลี่ยนตัวได้นะคะ
แล้วแต่นะครับแล้วแต่ทักษะนะครับแล้วแต่ทักษะนะครับ
เอาเลยค่ะ 1 2 3
รู้สึกว่าจะเพิ่มภาระไหมเพิ่มภาระไหม ยังไม่จบเกมนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเกมยังไม่จบสีชมพู สีชมพูไปเรื่อยๆ หาก่อน ได้ลูกเดี๋ยวแกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน มันมีห้าไหนเจอไหมลูกโป่งไม่เจอทำไมครับทำไม ไม่เจอทำไม
เอาไปรุ่นสีฟ้าสีชมพูป่ะครับ โอ๊ย
เปลี่ยนคนได้นะ
เราเริ่มมาแกน
เปลี่ยนคนได้
เปลี่ยนคนได้นะคะเปลี่ยนคนแบกก็เปลี่ยนคนนั่นได้นะคะ
เปลี่ยนคนได้นะเปลี่ยนคนได้นะสีชมพู
1 2
ตอนนี้สีชมพูยังอยู่ฐานนี้อยู่นะครับยังอยู่ที่เดิมอยู่ไม่ไปไหนนะครับ
โอ๊ยไป แล้วดิ
เปลี่ยนคนได้นะครับเปลี่ยนคนได้
พี่ไม้จะต้องใส่วิชาเต้นยางให้ได้ใส่วิชาเต้นยางจ้า
เอาของที่เป็นภาระออกเอาของที่เป็นภาระออกนะครับ เราต้องใจต่อใจใจตรงกันด้วย
สี่คนนะคะ
บอกแล้วให้เอาโทรศัพท์ออก
สี่คนนะคะทำยังไงก็ได้ค่ะ เอาสี่คนค่ะเกาะไปค่ะเกาะไปค่ะไปจ้า
ไปแล้วสีฟ้าสี
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าโอ้สีฟ้า
ไป ไปไปแล้ว
ครบไปครบไปเอาครบแล้วพอนะครบ
ครบแล้วครบไป แต่เกมยังไม่จบนะเกมยังไม่จบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาค่ะเกมจะไม่จบนะคะ มาค่ะหนึ่งคนค่ะ หนึ่งคนค่ะ
คนเดียวดำน้ำ
หนึ่งคนไปเลยเจ้า
นักกี้มานักกี้เออได้เลย
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าให้พ่อลูกได้กันได้
ครับมาลบเกียร์สีชมพูด้วยกันนะครับ แกะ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 
แกดูค่ะมีลูกโป่งไหมคะ
แต่งหน้ามากบักละ เดี๋ยวไปแต่งไหมแรง
ฟ้าเราเห็นคือดู เราเห็นคือแห้ง
ลูกโป่งมาเนี่ยมาแม่ดิ เออลูกโป่ง เอาหายางก่อนหายางเออเฮ้ย ว่าปากคาบปากคาบ ปากคาบปากคาบเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เป่าเดี๋ยวเป่าลูกเป่ากัน เออ ตายกูตายตายกูตายตายกูตายอะไรไม่แตก โอ้ยเร็วกว่าเพื่อน เร็วกว่าเพื่อนมาเพียวบักไฟไปเลย
สี่คนค่ะสี่คนนะคะ
โอ้ยเป่าลูกโป่งกับเป่าลูกยังไงมัน
สี่คนหนีบหนีบมาค่ะ เจ้าคือเป้าหน่อยแท้เจ้าสิหนีบจังไหนสี่คน หนีบมาค่ะ
เอาพุงเอาพุงชนกัน
ให้โอกาสเป้าไม้อยู่
เอาพุงชนกัน เออเอาพุงเป่าไม่ก็ได้กูโป่งอ่ะโอ้ยเมีย
ไปค่ะไปเลยนี่ไหน
โอ้ยเมียแทนเอามาบัดเอามาเออเอาพุงชนกันไว้เออมามามา
ไป ไปค่ะ ไปแล้วไปแล้ว จุดจุดหนึ่งจุดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดอ่ะจุดหนึ่งจุดจุดหนึ่งจุด จุดหนึ่ง
เออ
จุดหนึ่งจุด
พี่ตะกร้าเชียวหวังไงมาเนี่ยเอาหวังไหนเอาไปไปไป
เฮ้
ในที่สุดในที่